ผู้ช่วยคนสำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่แมนซิตี้ถูกถามถึงการต้องการมาที่สโมสร Liverpool อีกครั้ง แต่การกลับมาในครั้งนี้แตกต่างออกไป เนื่องจากเขากลับมาในฐานะคู่ต่อสู้ของสโมสรเก่าของเขาสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้ สำหรับผมแล้วมันค่อนข้างพิเศษและยอดเยี่ยมเสมอที่ได้กลับมาที่สโมสรแห่งนี้ แต่ครั้งนี้อย่างที่คุณรู้แหละ ทุกอย่างมันแตกต่างออกไปจริง ๆ เมื่อเราไปเยือนสนามแอนฟิลด์มันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ อาจจะพิเศษสำหรับครอบครัวของผมมากกว่าตัวผมเองด้วยซ้ำแต่เมื่อเราไปที่นั่น ผมจะตั้งใจที่จะเอาชนะเกมนี้ และพยายามเอาชนะพวกเขาให้ได้ในที่สุด เวอร์จิล ฟานไดไปออกรายการที่ Sky Sports ในการนั่งให้แกรี่ เนวิลสัมภาษณ์ยาวๆเลย และมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ว่าเนวิลตอนนี้คุณอายุ 34 ปีแล้ว และยังมีเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ในการเล่นฟุตบอลอาชีพ คุณเริ่มคิดถึงอาชีพหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลหรือยัง คุณคิดที่จะไปปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์บ้างไหม เวอร์จิล ฟานไดไม่นะ เนวิลไม่เคยคิดเลยเหรอ เวอร์จิล ฟานไดผมจะไม่พูดว่าไม่มีทางหรอกครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมจะมีโอกาสสักวันหนึ่งจากนี้ และผมก็มีความสามารถที่จะพูดหรือทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่พูดตามตรง ผมไม่ได้มองตัวเองเป็นนักวิเคราะห์หรือนักวิจารณ์กีฬาด้วยซ้ำ ผมอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังอย่างแน่นอน ผมชอบดูนักเตะจากอะคาเดมี่ลงเล่นครับ เนวิล งั้นคุณกำลังพูดถึงการเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนใช่ไหมเวอร์จิล ฟานไดไม่ใช่แบบนั้นด้วย ไม่ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นโค้ช เพราะคุณต้องเปลี่ยนจากโลกหนึ่งไปอีกโลกหนึ่ง จากการอยู่ใต้ความกดดันตลอดเวลา ซึ่งไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะเป็น แต่แนวคิดก็คือ คุณต้องหยุดพักสักหน่อย แล้วค่อยกลับมาใหม่ โดยที่ไม่มีอำนาจควบคุมอะไรมากนักเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสนาม ผมชอบแนวคิดเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังจริง ๆ อย่างที่ผมบอก ผมทุ่มเทกับอะคาเดมี่มาก เพราะผมรู้สึกว่านักเตะเหล่านี้แหละ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างอนาคตให้กับสโมสร Liverpool หรือช่วยให้ทีมรักษาตำแหน่งสูงสุดเอาไว้ได้ ผมจัดการแข่งขันสำหรับเยาวชนของผมเอง และผมอยากทำให้มั่นใจว่ามันจะเป็นการแข่งขันสำหรับเยาวชน U13 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในโลก ดังนั้นบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าผมรู้ว่ามันมอบอะไรให้กับเด็กๆ เหล่านี้บ้าง และผมก็ชอบตรงนั้นมาก เอาละลองดูกันยังมีเวลาอีกเยอะกว่าจะถึงตอนนั้น บอกตามตรง ผมรู้สึกเดือดทุกครั้งที่มีใครพูดถึงสโมสร Liverpool ในแง่ไม่ดี เควิน เคเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูเบรนท์ฟอร์ด ยอมรับเขารู้สึกไม่ดีเลยเมื่อมีคนพูดถึงอดีตต้นสังกัดของเขาในแง่ไม่ดีในฤดูกาลนี้ ฟังนะ ในแง่ส่วนตัวแล้ว การที่ผมออกจากทีมไปเล่นฟุตบอลในทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ผมยังติดต่อกับเพื่อนร่วมทีมบางคนอยู่ ผมมีเพื่อนที่ดีมากมายที่นั่น มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับพวกเขา เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากด้วยสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงมากนัก แต่สำหรับผมแล้ว การที่ได้อยู่ห่างจากมัน และไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับมันทุกวันอาจจะง่ายกว่าหน่อย ผมรู้สึกประหลาดใจและอึดอัดใจเล็กน้อย เมื่อได้ยินคนพูดถึงนักเตะ Liverpool และผลงานของพวกเขา เพราะผมคิดว่าฤดูกาลนี้ไม่ได้สำคัญในแง่ของฟุตบอลสำหรับพวกเขาเลยด้วยซ้ำพูดตามตรงมันเป็นเรื่องส่วนตัวและจิตใจของพวกเขามากกว่า แน่นอนว่าฟุตบอลเป็นกีฬาขนาดใหญ่ และคนย่อมมีความคิดเห็นซึ่งเป็นเรื่องปกติ คนคาดหวังว่าคุณจะก้าวต่อไปอย่างรวดเร็ว แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ ถ้าคุณสูญเสียเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เอียนดอย ลิเวอร์พูลเอ็กโคเกี่ยวกับสาเหตุหลักที่รีโอเอ็นงูโมฮาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของ Liverpool ในฤดูกาลนี้ จากตอนแรกมีการคาดคะเนกันว่า ปีกชาวอังกฤษ 17 ปีรายนี้ น่าจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในฤดูกาลนี้ แต่จนถึงตอนนี้กลับพบว่าเขาได้รับโอกาสลงเล่นในสนามเพียงแค่ 76 นาทีเท่านั้นในพรีเมียร์ลีก ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นเพียงแค่ 39 นาทีเท่านั้น เวลาส่วนใหญ่ที่เอ็นงูโมฮาได้รับมักจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในประเทศมากกว่า ส่วนสาเหตุสำคัญที่รีโอไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าที่วางไว้ อันเนื่องมาจากผลงานของทีม หากทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ง่ายกว่านี้ และเป็นไปได้ว่าเขาจะมีโอกาสและได้ลงเล่นมากกว่านี้ เพราะดูเหมือนว่าอาเน่จะไม่อยากส่งผู้เล่นดาวรุ่งลงไปเผชิญกับปัญหาที่ทีมกำลังเผชิญอยู่แบบที่ผ่านมา อาเน่สล็อตเกี่ยวกับข้อตกลงที่ล้มเหลวของลุชาเลลเกียทริดาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ผมคิดว่าผมเคยพูดไปแล้วว่าเราพยายามเสริมความแข็งแกร่งของทีม และนั่นเองก็แสดงให้เห็นว่าผมต้องการผู้เล่น และผมคิดว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่ต้องการแบบนั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การมีผู้เล่นที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม เรามีการหารือกันถึงสิ่งที่ดีสำหรับสโมสรทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ผมพอใจกับทีมมาก ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ทุกคนก็เห็นได้ชัดว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บระยะยาวถึง 3 คน นั่นเป็นเหตุผลที่เราพยายามเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาว อย่างไรก็ตาม เราพยายามเสริมความแข็งแกร่งของทีมแล้ว และนั่นก็ชัดเจนครับ นี่แสดงให้เห็นว่าเราเชื่อว่ามันจะช่วยเราได้ แต่ก็ควรชัดเจนด้วยว่าเราจะไม่เซ็นสัญญากับผู้เล่นที่ไม่เก่งพอที่จะเล่นให้กับสโมสรนี้ สโมสร Liverpool กำลังประเมินความเป็นไปได้ที่จะกลับไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยมีตัวเลือกที่น่าสนใจหลายอย่างอยู่ระหว่างการพิจารณา ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ทีมเดอะเรดส์เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก พร้อมชัยชนะ 3 เกมรวดที่พิตสเบิร์ก ฟิลาเดลเฟีย และโคลัมเบียรัฐเซาท์แคโรไลนา โดยมีผู้ชมจำนวนมาก และสร้างรายได้หลากหลายรูปแบบ หลังจากเดินทางท่องเที่ยวในเอเชียช่วงสั้นๆ โดยแวะที่ฮ่องกงและญี่ปุ่นในช่วงปรีซีซั่น ตอนนี้ทีมหงแดงกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะกลับไปยังสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง มีรายงานว่ากำลังมีการเจรจากับทีมเร็กซ์แฮมซึ่งเป็นทีมที่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพและได้รับการสนับสนุนจากฮอลลีวูดเกี่ยวกับการจัดแมตช์กระชับมิตรในนครนิวยอร์ก สโมสรจากเวลส์ก็ได้เจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการจัดเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ทีมของฟิลพาร์กินสันกำลังต่อสู้เพื่อเลื่อนชั้นอีกครั้ง โดยปัจจุบันอยู่ในโซนเพลย์ออฟของแชมเปี้ยนชิพ
ทั้งสองทีมไม่ได้เผชิญหน้ากันในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพในปี 1978 ซึ่งเซอร์แคนนี่ดาวกลิชทำได้ 3 ประตูในเวลส์นอร์ท แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เป็นเอกฉันท์หรือได้รับการเลือกอย่างเป็นทางการ เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลแต่ลิเวอร์พูลก็ชื่นชอบแนวคิดที่จะกลับไปที่นั่นด้วยเหตุผลหลายประการ ประการแรกและสำคัญที่สุด นี่คือชัยชนะทางการค้าที่แน่นอน ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากความสำเร็จของฟุตบอลโลกในอเมริกาเหนือช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้สัญญาณก็ดูดี เนื่องจากพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลังจากการมาเยือนประเทศนี้ครั้งสุดท้าย และทีมงานโค้ชก็ชื่นชอบการเดินทางครั้งนี้ เพราะเวลาบินไปยังชายฝั่งตะวันออกค่อนข้างสั้น โรงแรมและสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยม และการเดินทางที่สะดวกสบาย สนามเมทไลฟ์สเตเดียมเป็นหนึ่งในสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลโลก รวมทั้งรอบชิงชนะเลิศด้วย แต่สนามยังกี้สเตเดียม สนามเหย้าของทีมเบสบอลยักษ์ใหญ่ก็อาจถูกใช้เช่นกัน ลิเวอร์พูลมีประสบการณ์ในบรอนซ์มาแล้ว โดยเคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการดวลจุดโทษในปี 2014 หลังจากเสมอกัน 2-2 และยังเคยเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอน 2-2 ในปี 2019 อีกด้วย ลิเวอร์พูลเพิ่งปักธงในแอฟริกาใต้ด้วยการทำข้อตกลงทางการค้า แต่ยังไม่มีแผนที่จะจัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่นั่น หงส์แดงเคยไปออสเตรเลียไม่นานมานี้ แต่เวลาในการเดินทางและความแตกต่างของเขตเวลาทำให้สโมสรชั้นนำหลายแห่งลังเลที่จะไปที่นั่น